สวัสดีครับชาวชิบะเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน Final Fantasy 16 นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่อัดก่อน เกมเปิดประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมจะใช้ วิดีโอเก่า เพื่อ recap กันเราจะมา recap กันเราจะมาอธิบาย world หรือนู่นนี่นั่นกันสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่แบบว่า ยังไม่เคย ได้ดูและคลิปที่แล้วผมไม่ค่อยได้แปลด้วยไงผมก็จะมาrecap story ให้ฟังก่อนใน part แรกที่ใน demo ครับถ้าใครอยากรู้อยากอะไรก็มาเรามาฟังกันนะครับก็คือว่า เราจะเริ่มก่อนว่าแล้วโลกนี้เป็นโลกที่มี คริสตัลนะครับโลกนี้เป็นโลกที่มีคริสตัลมันชื่อโลกว่าอะไรเดี๋ยวนะตอนนี้เข้าไปปุ๊บมันจะมีบอกนี่ นี่ชื่อว่าวาลิสเทียนะครับเป็นโลกที่มี Mother Crystal Mother Crystal เนี่ยมีอยู่ประมาณ4ลูก ถ้าที่ผมอ่านเจอนะ ที่พูดมามีอยู่ประมาณ4ลูกซึ่งในแต่ละลูกอ่ะก็จะทำหน้าที่เป็นตัวให้กำเนิดพลังงานเวทมนต์นะครับซึ่ง Mother Crystal เนี่ยเป็นลูกใหญ่มากมากๆถ้าเราเห็นใน trailer จะเห็นว่าลูกใหญ่แบบโหใหญ่กว่าตึกอีก ซึ่งในตอน trailer เนี่ยพูดมา2ลูกแล้วก็คือเด็กไอกับรู้สึกว่าจะเป็นเด็กบลีดนะ ประมาณนี้ ซึ่ง Mother Crystal เนี่ยจะทำให้ก่อให้เกิดพลังเวทมนต์ทำให้คนทุกคนที่อยู่ในโลกเนี้ยวาลิสเทียเนี่ยสามารถใช้เวทมนต์ได้ ซึ่งจะต้อง cast ผ่านคริสตัลเท่านั้นนะครับถึงจะใช้ได้คนที่ใช้เวทมนต์ได้โดยที่ ไม่ต้องมีคริสตัลเนี่ย ก็คือ Dominant Dominant คือร่างสถิตของมนต์อสูรจะใช้ได้แต่มันจะมี อีกกลุ่มหนึ่งครับที่สามารถใช้ได้ซึ่งก็คือคนที่มีสัญลักษณ์แบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นสัญลักษณ์ของทหาร ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่สัญลักษณ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ bearer ที่แปลว่า ผู้อดทนหรือไม่ก็แปลว่าผู้ถือครองซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ ใช้ความหมายไหนเนาะ แต่ว่า bearer เนี่ยเกิดมาเนี่ยจะสามารถใช้เวทมนต์ได้โดยที่ไม่ต้องมีคริสตัลเลยซึ่ง bearer พวกนี้ ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในโลกใบนี้ คนส่วนมากเนี่ยจะมองว่า bearer เนี่ย ไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำ คือ พอรู้ว่าใช้เวทมนต์ได้โดยไม่ต้องมีคริสตัลเนี่ยถ้าไม่ใช่ Dominant นะถ้า Dominant เนี่ยเขาจะกราบไหว้แต่ถ้าเป็น bearer ธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาจะเอาไปเป็นทาสแล้วเขาก็จะจับตีตา ตีตาไว้ที่แก้มครับว่าคนพวกนี้เป็นทาสก็จะได้เป็นทาสบ้างทหารบ้างขึ้นอยู่กับความสามารถซึ่งอย่างพระเอกของเราเนี่ยอยู่ในหน่วยของจักรวรรดิซึ่งเป็นหน่วยลอบสังหารนะครับ พระเอกเนี่ย ถ้าใครดูเขากับตอนจบจะรู้ว่าพระเอกเนี่ยเป็นร่างสถิตของอีฟรีตเป็นอีฟรีต dominant ใช่ไหมซึ่ง ทำให้พระเอกสามารถใช้เวทมนต์ได้เหมือนกันแต่ว่า ใน story เนี้ย อาจจะไม่มีใครรู้ว่าพระเอก เป็นร่างสถิตไง ก็เลย คิดว่าพระเอกเป็น bearer เหมือนกันก็เลยโดนตีตาให้กลายเป็น bearer ไปนะครับ แบบนี้ พอเราพูดถึงคริสตัลแล้วคริสตัลมี แล้ว dominant เนี่ยคืออะไร dominant ร่างสถิตของมวลอสูรเนี่ยคืออะไรก็คือว่าร่างสถิตของมวลอสูรเนี่ยอย่างเช่นหมอเนี่ยชื่อ ฮิวโก้อะไรวะ ชื่อฮิวโก้ผมจำได้ว่าชื่อฮิวโก้ <laughs> เป็นร่างสถิตของไททันคือคนที่เป็นร่างสถิตเนี่ยครับ จะสามารถแปลงร่างเป็นมวลอสูร เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นี่คือมวลอสูรนั่นเองใช่ไหมเป็นไอคอนภาษาอังกฤษเรียกไอคอนภาษาไทยเราเรียกกันว่ามวลอสูรนั่นเองเป็นอสูร ร่างยักษ์ที่มีพลังในการ tear the world คำว่า tear the world คืออะไรคือสามารถฉีกโลกให้ขาดเป็น เสี่ยงๆได้อย่างในฉากนี้เราก็จะเห็นว่า เขา การแปลงร่างออกมาของไททันกับชิวามันทำให้ ทุกอย่างบรรลัยได้ขนาดไหนอย่างไททันเองก็ไม่เคยสน เพื่อนร่วมทีมเลยก็เดินเหยียบไปเลยส่วนชิวาก็ มุ่งที่จะสู้อย่างเดียวใช่ไหมประมาณนี้ก็คือเขาเรียกว่าร่างสถิตหรือ dominant นั่นเองซึ่ง ในปัจจุบันอะ ที่เปิดเผยมาเหมือนจะมีอยู่ประมาณ เปิดเผยมาแล้วมีประมาณ8ร่างซึ่ง มันมีกฎอยู่ว่า dominant หนึ่งธาตุอะ จะมีแค่หนึ่งตัว ไอคอนหนึ่งธาตุจะมีแค่หนึ่งตัวซึ่งก็คือไททันเป็น icon of Earth หรือดินชิวาเป็นน้ำแข็งใช่ไหมลามูเป็นสายฟ้า และฟีนิกซ์เป็นไฟใช่ป่ะ แต่ แล้วก็การูด้าเป็นลมใช่ป่ะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะแทนบาฮามุดกับโอดิน เป็นอะไรเนาะ ทำให้การที่ อยู่ๆพระเอกอะได้พลังของการเป็นอีฟีนั่นเป็นเรื่องน่าตกใจเพราะว่า Icon of Fire ลำดับที่2ไม่เคยโผล่ออกมาไง อ่ะประมาณนี้เราย้อนกลับไปอีกทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องไอคอนเสร็จแล้วเราจะมาพูดถึงบ้านเกิดเมืองนอนของพระเอกบ้างพระเอกในสมัยเด็กๆเนี่ยเป็น เจ้าชายคนโตนะครับของโรซาเลียนะหน้าตาเบียวๆใส่ชุดเบียวๆอย่างเงี้ย ใส่ชุดเบียวๆอย่างเงี้ยก็คือ เป็นเจ้าชายองค์โตของโรซาเลียซึ่งโรซาเลียเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ทางด้านตะวันตกติดกับทะเล เป็นเมืองที่ จะมีการสืบสายเลือดของ ไอคอนฟีนิกซ์มาเสมอนะครับ นี่ครับ ซึ่งนครหลวงก็คือโรซาลิดนั่นเองซึ่งที่นี่นะครับ คือ ที่เนี่ยจะมีการ สืบสายทอดของฟีนิกซ์มาเรื่อยๆคนที่เป็นฟีนิกซ์จะได้เป็นราชาของที่นี่เป็น Archduke นั่นเอง ซึ่งพ่อพระเอกอ่ะไม่ได้เป็นนะ แต่ว่าคนที่เป็นฟีนิกซ์รุ่นก่อนน่ะ คือพ่อคือคุณปู่ของพระเอกเนี่ย ได้ตายไปก่อนทำให้พ่อ ลูกชายคนโตอ่ะ ต้องมาเป็น king แทน ซึ่ง ก็คือพ่อพระเอก แล้วลำดับถัดมาลูกชายคนแรกของตระกูลก็คือพระเอก ซึ่งก็คือไคลฟ์ ไม่มีพลังครับ ไม่มีพลังของฟีนิกซ์ แต่ลูกชายคนที่สองคือโจชัว คือน้อง เสื้อแดงน้องเสื้อแดง คนนี้นะครับ เดี๋ยวนะน้องเสื้อแดงคนนี้ก็คือโจชัว เดี๋ยวนะ ผมข้ามไปหาให้เจอก่อน คนนี้นะครับ คือโจชัวนั่นเอง ก็คือเป็นคนที่เป็นร่างสถิตของฟีนิกซ์ในปัจจุบัน ซึ่ง โจชัวเนี่ยไม่ชอบกินแครอท <laughs> เขาเขียนไว้อย่างนั้นจริง โจชัวเนี่ย เป็นร่างสถิต แต่เนื่องจากว่า มันเกิดการแต่งงานในสายเลือดอะครับ เป็นญาติพี่น้องตระกูลเดียวเพื่อรักษาสายเลือดบริสุทธิ์ของฟีนิกซ์เอาไว้เนี่ย เพื่อไม่ให้ออกไปสู่ที่นู่นที่นี่นะครับ ก็ทำให้โจชัวเนี่ยมีร่างกายไม่แข็งแรง ทีนี้ คนที่เป็น ฟีนิกซ์เนี่ยจะสามารถมี First Shield ได้ First Shield ก็คือองครักษ์ ประจำตัว ซึ่งตำแหน่งนี้ได้ถูกยกให้ไคลฟ์ซึ่งเป็นพระเอกนั่นเอง โดยการที่ พระเอกเนี่ย โดยที่โจชัวเนี่ยใช้ Phoenix Boon ใส่พระเอกนะครับ ก็ทำให้พระเอกเนี่ยสามารถใช้พลังบางส่วนของฟีนิกซ์ได้ ก็จะเห็นได้ว่าพระเอกจะสามารถไคลฟ์จะสามารถใช้พลังของ ไฟได้ของฟีนิกซ์ได้อะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวละครสำคัญก็คือจิว จิวเนี่ย น่าจะเป็นร่างสถิตของซีวาตอนโตนะให้ผมเดา เพราะว่ามันเหมือนเหลือเกิน จิวเนี่ยเป็น ไม่ใช่คนใช้นะ จิวเนี่ย เป็นเจ้าหญิงของเมืองทางเหนือนะครับ ของโรซาเลียนะครับเขาเรียกว่า Northern Territory นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ เคยมีคริสตัลเดกไออยู่ แต่ว่าหลังจากที่คริสตัลเดก ไอหมดพลังลงเนี่ยทำให้พื้นดินบริเวณนั้นเนี่ย มันทรุดโทรมลงเกิดโรคระบาด คือเรียกว่า blight เรียกว่า blight เนี่ยก็คือเหมือนในที่พระเอกไปตีกอบบินเนาะที่ถูกพ่อให้ใช้ไปตีกอบบินในที่นี่นะครับ ก็คือเกิดโรคระบาดทำให้พื้นดินเสื่อมโทรมอะไรประมาณนี้ซึ่งพ่อพระเอกอ่ะได้ไป ได้ไป จากคือคนที่อยู่ทางเหนือพอเกิด Blight เกิดโรคระบาดก็เกิดการก่อกบฏบ้างเกิดสงครามอะไรเงี้ยพ่อพระเอกได้ไปปราบพวกนั้นมาแล้วก็รับจิวกลับมาเลี้ยงนะครับซึ่งจิวเนี่ยเป็นองค์หญิงเลยทีเดียว ก็มาเลี้ยงก็เลี้ยงเหมือนเป็นเหมือนลูกครับก็ สามคนนี้เขาก็รักกันเหมือนพี่น้องหรือเปล่าไม่รู้ ที่แน่ๆกับโจชัวพี่น้องแน่ๆแต่กับไคลฟ์อะยังไม่รู้ แต่จากที่ดูก็อาจจะรักกันมากกว่าพี่น้องนะแต่ว่าเนื่องจากหน้าที่และนู่นนี่นั่นก็ตามเนี่ยก็ทำให้ยังแสดงออกไม่ได้นะครับ คนถัดมาก็คือราชินีที่เราจะแนะนำตัวละครนะครับราชินีแอนนาเบลล่าราชินีแอนนาเบลล่าเนี่ย ราชินีแอนนาเบลล่าเนี่ยนี่อยู่นี่ ราชินีแอน นี่แถวนี้แถวนี้นะฮะ ราชินีแอนนาเบลล่าเนี่ย เกลียด ไม่รักใครมากนะครับดูถูกใครว่าเป็นแบบ เป็นขยะเลยเพราะว่าไม่มีพลังของฟีนิกซ์ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งนางรักโจชัวมากนางพูดว่าแบบชีวิตของโจชัวคือสำคัญที่สุดเลยคือนางถูกขอมาแต่งงานเพราะว่า ตระกูลของนางอ่ะ เป็นตระกูลที่ ให้กำเนิด Dominant Phoenix บ่อยครั้งมากก็เลยถูกขอมาเป็นสะใภ้ครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นญาติกับพ่อนะครับ อาร์ชดยุคชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้แล้วคือพ่อพระเอกนั่นเองก็ นางก็จะเกลียดไคลฟ์มาก แบบไม่ชอบเลยประมาณนี้ แต่ว่านางรักโจชัวมาก ทีนี้ เนื่องจากศึกสงครามกำลังจะเกิดขึ้นนี่คือพ่อพระเอกเนาะศึกสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ เขาก็เตรียมจะ ไปดำเนินสงครามต่อก็คือพ่อพระเอกก็ได้สั่งให้พระเอกเนี่ย ไปจัดการกอบบินที่อยู่ที่เมืองซิลวินก่อนเพื่อโชว์ฝีมือให้แม่ได้เห็นว่าแบบ เอ้ยเราก็เก่งเราไม่ได้กากเหมือนที่แม่ว่าเว้ยอะไรอย่างงี้ ก็เลยแยกกันไปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยนะก็ได้คุยกับจิลก่อนแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีงามเนาะ ซึ่ง ระหว่างนี้เนี่ย จิลบอกว่าได้ขอพรกับ ดวงดาวเมเทียนะครับดวงดาวเมเทีย ดวงดาวเมเทียคืออะไรอันนี้จะเห็นไหมหาดูแป๊บหนึ่งนะครับ ผมแอบดูแป๊บหนึ่งนี่ ดวงดาวเมเทียดวงดาวเมเทียคืออะไรดวงดาวเมเทียคือเขาดวงดาวเมเทียเนี่ยเป็นดาวที่สุกสกาวเป็นแสงสีแดงอยู่ใต้พระจันทร์ คน นี่ครับเขาพูดว่าเห็นไหมนี่จะเพลขอพรให้เมเทียให้เธอกลับมาอย่างปลอดภัย เมเทียคือดวงดาวสีแดงที่อยู่ใต้พระจันทร์นี่ครับอยู่ตรงนี้ เล็กมาก คือไม่อธิบายด้วยต้องมานั่งต้องมากด Active Time รออ่านดูนะไอ้ดวงดาวดวงนี้เป็นดาวที่ชาว ชาวโลกวิส อะไรนะวาลิสเทียเนี่ย ใช้เป็นดวงดาวขอพร กันประจำแต่ว่า ส่วนตัวคิดว่าไม่ใช่ดาว มันต้องไม่ใช่อ่ะ มันต้องเป็นอะไรสักอย่างเดี๋ยวคอยดู เล่นไปจนจบเดี๋ยวคอยดู เพราะว่า แสงมันสีแดงดวงใหญ่อยู่ใต้พระจันทร์ซึ่งมันแปลก แต่ว่าชาววาลิสเทียเนี่ยก็ใช้ดาวดวงนี้แหละเป็นดาวที่ขอพรนู่นนี่นั่นกันอยู่มากมายเลย ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เดินทางนะครับไคลฟ์ก็ได้แยกออกไป แยกออกไปจากกับพ่อนะครับเพื่อต้องไปเมืองซิลวินนั่นเอง ส่วนพ่อกับโจชัวเนี่ยจะไปฟินิกเกตเพื่อไปทำการขอ blessing เพื่อเป็นพิธีประจำตระกูลนะครับเพื่อแบบเหมือนประมาณว่า ปลุก ทำให้แบบเกิดความกล้าหาญเกิด moral ที่ดีเกิดแรงใจที่ดีกับทหารนะครับก่อนที่จะไปออกรบนะครับประมาณนี้ซึ่งเขาจะไปที่ฟินิเกตกัน ประมาณนี้นะครับพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ เดินทางไปที่ซิลวินนะครับเพราะว่ามีคนเห็นกอบบินมากมายซึ่งก็คือกอบบินจริง กอบบินเต็มเลยนี่คือกอบบินพวกนี้นั่นแหละครับ มากมาย การนี้ก็คือเป็น stage ต่อสู้ stage แรกของเรา ที่ให้เราได้ฝึกเล่นนะครับ ผมว่าไม่ค่อยได้แปลเพราะว่าผมอะ <laughs> มัวแต่เช็ดจออยู่ <laughs> เอาเป็นว่าหลังจากที่เราจัดการกอบบินได้แล้วเนี่ยเจ้ากอบบิน leader ก็ได้เรียกพวกนี่มาอันเนี้ยเมื่อกี้คือท่าของฟีนิกซ์นะที่เป็นพระเอกได้ Phoenix Boon เนาะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ last boss ของที่นี่ก็คือเป็น มอบอนะครับซึ่งจริงๆแล้วมอบอเนี่ยมันไม่ควรจะ มาเกิดแถวๆนี้เนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าซีวินเป็นตำแหน่งที่เกิด blight นะครับ blight ที่ผมพูด blight B L I G H T blight แปลว่าโรคพืชหรือโรคระบาดอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้า bright ตัว R นะ B R I G H T bright แปลว่าแสงสว่างนะครับ ภาษาอังกฤษมัน ต่างกันนิดนึง นี่ หลังจากที่เราฆ่ามอนบอลได้แล้วเนี่ย พวกนี้เขาก็เดินไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ฉากนี้ไม่ฉากที่ตลกมากเลยนะผมแบบ รู้สึกว่าแบบว่าอะไรของพวกคุณวะเนี่ย สองคนนี้คือเซอร์ไทเลอร์กับเซอร์เวสนะครับซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นบิ๊กกับเวสปะก็ไม่รู้แต่ว่าเขาคงกลัวฝรั่งหาว่าตลกมั้งจะมาชื่อบิ๊กชื่อเวสอะไรก็ไม่รู้ก็เลยแบบชื่อไทเลอร์กับเวสนะครับซึ่งผมว่าเป็นพี่หมีที่น่าจะมี fan art อะไรที่มันเสียวๆแบบ <laughs> มันถ้ามันได้มากจริงๆโอเค recap ก็คือประมาณนี้ ก็คือเขาก็แล้วก็จะเดินทางไปสมทบกับคุณพ่อที่ฟินิกเกตตรงนี้นะครับก็คือ โอเคบอกว่าเนี่ยเราได้มาทำหน้าที่ที่คุณพ่อสั่งให้สำเร็จแล้วประมาณนี้ นี่เดี๋ยวดูเขาเดินไปไหนก็ไม่รู้ นี่ ทางหน้านี่ก็คือเป็นทางตัน <laughs> ทางไปทางออกอยู่ทางนู้น แต่ว่าเนี่ย เดินไปข้างหน้า ที่ไม่มีทางไป <laughs> เห็นแล้วก็แบบแบบขำจริงนะแบบ คือเดินช่วยเดินไปทางที่มัน make sense กว่านี้ได้ไหม เนี่ยดูดิไม่มีทางไปเห็นปะ <laughs> เดี๋ยวเราภาพก็แพงไปคือคุณเดินไปติดขอบแล้วนะ ไปไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับ หลังจากที่เราไปสมทบที่ Phoenix Gate ก็คือ เราจะเห็นว่าโจชัวเนี่ย นี่ครับก็คือมาแล้วก็มาเล่าแบบวีรกรรมของพระเอกกันอะไรกันก็คือที่นี่นะครับว่า เฉลิมฉลองที่ว่าเตรียมทำพิธีการแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับโจชัว ซึ่งในฉากนี้จะเห็นว่าน้องเขี่ยแครอทออกไม่ยอมกิน <laughs> ที่ช้อนเขี่ยๆอยู่เนี่ยคือเขี่ยแครอทจริงๆมันมีก่อนหน้านี้มั้ง ถ้าได้เห็นนี่ตรงนี้มั้งนี่ ไม่กิน <laughs> ไม่กินแครอทคือเขียนไว้ด้วยคำบรรยายเลยนะว่าโจชัวไม่ชอบแครอทโอเค ในขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองอยู่นั้นโจชัวก็ได้ไปพักผ่อนนะครับแล้วก็ โจชัวก็รู้สึกว่าแบบตัวเองอ่ะ ไม่มีประโยชน์เลยทุกคนก็รักไคลฟ์กันหมดแบบแต่ว่าไคลฟ์ก็บอกโจชัวว่าเสมอคนเราว่ามีหน้าที่ต่างกัน แบบ นี่ก็มีหน้าที่ปกป้องไคลฟ์มีหน้าที่ปกป้องโจชัวโจชัวก็มีหน้าที่ที่เป็น ฟีนิกซ์เพื่อปกป้องผู้คนอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับประมาณนี้ให้กำลังใจน้องไป ประมาณนี้ ในขณะหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปนอน ก็ได้มี เสบียงส่งมาจากจักรวรรดิอันนี้คือส่งมาจากทางเมืองหลวง ซึ่งพวกนี้จริงๆแล้วเป็น คนไม่ดีนะ บอกว่าจะมาเป็น assassin ที่ถูกส่งมานะครับ นะครับนี่ก็คือบุกเข้ามาเพื่อจะสังหารโจชัวแล้วก็ท่านอาร์คดยุคนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เล่นเป็นโจชัวเพื่อ วิ่งไปนะครับ จะได้เห็นว่าโจชัวเนี่ยสามารถใช้ไฟลาก้าได้เลยทีเดียวใช่ปะ หรือใช้ magic เนี่ยแต่ใช้ทิ้งก็หอบทีนึงเพราะว่าน้องร่างกายไม่แข็งแรงเนาะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าฟีนิกซ์อะถ้าเราเล่น Final กันมาตลอดเราจะรู้ว่าฟีนิกซ์เป็นมนสูรที่ เป็น offense แล้วก็ชุบชีวิตใช่ไหมก็คือ เป็นเขาเรียกว่า เป็น สามารถทำลายแล้วก็สามารถ regeneration ได้นะครับในตัวเดียวกัน ก็เป็นฟีนิกซ์ที่เป็นมนสูรที่สามารถทำการฟื้นฟูได้เพราะนั้นโจชัวก็เลยสามารถทำการรักษาได้นะครับ นี่นะครับ เมื่อหนีออกไปแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวจะให้ท่านพ่อพาแยกไปแล้วทางไคลฟ์เองเนี่ยก็จะ แบบคอยแต่การอ่านที่อยู่ในนี้ให้นะครับนี่ ก็คือได้ส่งข่าวไปบอกที่โรสลิด นี่ครับเป็นการส่งผ่านทางเฮดวิก <laughs> ไม่ใช่นกคูกนั่นเอง แบบนี้นะครับเราก็จะได้กลับไปเป็นไคลฟ์อีกครั้งหนึ่งก็เลยบอกว่า เนี่ยพี่มีหน้าที่น้องก็มีหน้าที่เหมือนกันหน้าที่ของน้องก็คือคอยปกป้องพ่อนั่นเองนะครับ เอาละ หลังจากที่เราได้ไปเคลียร์ทหาร กันมานะครับเมื่อเราเคลียร์ทหารหมดแล้วเนี่ยก็จะมี บอสโผล่มาใช่ไหม ซึ่งเป็นดากูลสุดเท่ บอสคนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ Knight of Blinding Dawn แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า อัศวินแดดยามเช้าแสบตา <laughs> ตรงนี้นี่ เท่เท่มากเลยนะ เท่แบบเท่ไปไหนไม่รู้ นี่ เราฟังเสียงได้ เราฟังเสียงได้นี่ สุดเท่
อุ้ยดากูล <laughs> โอ้
เห็นเปล่า เท่เหลือเกิน ซึ่งดากูลคนนี้พากย์โดย เอสติเนียน นั่นเอง ดากูลประจำ FF14 สุดเท่นะครับ เป็นบอสนะ หลังจากที่เอาชนะ Knight of Blinding Dawn เนี่ย Blinding Dawn นี่ก็คือแดดยามเช้าแสบตาอย่างเงี้ย ใครเป็นคนตั้งชื่อโคตรเท่ ตลกดีพอชนะได้ปุ๊บก็ นี่นะครับแล้วก็รู้ว่า จำนวนนี่มันน้อยเกินไปที่จะมายึดป้อมนะครับมันมาเพื่อลอบสังหารมากกว่านะ แต่ว่าพระเอกอ่ะ ก็เกิดอาการปวดหัวขึ้นมาและได้เห็น ภาพของชายคนหนึ่ง ซึ่ง เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็บอกว่าอันนี้ก็เห็นว่าอันนี้มันมาตั้งนานแล้ว คือเราอ่ะได้ให้ผ้าเช็ดหน้าอันเนี้ย ไปตั้งแต่เมื่อวานซึ่งแปลว่าคนพวกเนี้ย แอบแฝงตัวมาอยู่ในเรามาตั้งนานแล้วนะครับ นี่ครับแล้วพระเอกก็ ซึ่งก็หมายความว่าพ่อกับโจชัวก็ได้อยู่ได้แบบว่า ได้อยู่ในที่ อันตรายไม่ใช่ที่ปลอดภัยกำลังตกอยู่ในอันตรายนั่นเองครับ นี่พระเอกก็ปวดหัวครับได้ เห็นกับชาย ในผ้าคลุมซึ่ง เป็นใครก็ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้ไม่มีซับ อ่านปากก็ยากเพราะเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรแต่หายไปนะครับ แล้วก็ตัดกลับมาที่พ่อนะครับ ก็คือ จะขึ้น กลับไปที่โรสลินนะครับ พวกนี้ทหารพวกนี้จะเรียกว่า Shield นะครับ Duncan Shield ก็คือเป็นโล่ที่ปกป้อง ดันแคนใช่ไหม Duncan Shield Duncan ก็คือสายเลือดของคือเมืองคืออะไร เป็นชื่อสายเลือดมั้งประมาณนี้ผมจำไม่ได้ ประมาณนี้นะ ซึ่งก็คือคนทรยศนั่นเอง นี่ครับ เป็นฉากที่ผมตกใจมากตกใจแบบ ตกใจจริงๆเพราะว่า มันโหดซะจน ไม่คิดว่านี่คือ Final Fantasy นะครับ ท่านอาร์คดยุก ปกป้องลูก ก็คือ เข้าเลยครับ เนื่องจากโจชัวตกใจมากนะ ที่เห็นพ่อตายต่อหน้าแล้วก็ได้สัญญาใครไว้ว่าจะต้องปกป้องพ่อให้ได้ ในขณะที่โจชัวกำลังจะโดนฆ่าโจชัวก็เลย ระเบิดความเป็นฟีนิกซ์ออกมาซึ่งในตอนที่ระเบิดเนี่ย ผมว่าไทเลอร์กับเวสก็น่าจะสลายนะบลึ้มมันต้องสลายอยู่แล้วอ่ะมันไม่น่าจะรอดได้ใช่ไหมครับ นี่นั่นแหละ ใครมาเห็นโจชัวแปลงร่างเป็นฟีนิกซ์ก็เห็นว่าหลุด control นะครับไม่สามารถควบคุมได้ก็เลยพยายาม จะกลับไปทำให้โจชัวได้สตินะครับซึ่งก็ทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้ ทำให้แต่ว่าในขณะที่โจไคลฟ์กำลังแบบ อยากจะไปช่วยโจชัวใจจะขาด ก็ได้หลุดครับ สติหลุดครับแล้วอยู่ๆก็ได้ กลายร่างเป็น Eikon of Fire คนที่2หรือ E-Feet นั่นเองซึ่งที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามันเป็นเรื่องน่าประหลาดใจมากเพราะว่าปกติแล้วไอคอน มีได้แค่1ตัวต่อ1ธาตุนะครับการที่จะมี Eikon of Fire ตัวที่2อ่ะเป็นเรื่องที่ ไม่ถูกต้องนะครับ ผิดสามัญสำนึกนะครับอาจารย์ยังบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับว่ามีไอคอนตัวที่2ได้อย่างไรกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วอาจารย์ก็เอื้อสลายผมก็แบบเฮ้ย โง่จังวะเงี้ยคือถ้าเกิด Eikon of Fire แปลร่างตรงไหนคนนั้นต้องมีคนตรงนั้นต้องมีคนสลายใช่ไหม <laughs> ซึ่งตัวไคลฟ์เองอ่ะก็ไม่สามารถควบคุม E-Feet ได้เหมือนกันนะครับ ทำให้ Eikon of Fire ทั้งสองต้องมาปะทะกัน ซึ่ง ผมโดน Invert Select ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้อันนี้คือบั๊กนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมได้โหลด demo อันเนี้ยมาอ่าน เปิด demo เนี้ยมาเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วมันไม่ invert ผมครับ <laughs> อันแหละนะครับนี่ครับแล้วก็คือได้สู้กันนะครับ ถล่มทลายนะครับสุดท้ายแล้ว เราที่บังคับเป็นฟีนิกซ์ก็ สามารถเอาชนะ อีฟีดได้นะครับ ชนะแบบ ชนะข้างล่างนะครับแต่ว่าอีฟีดนั้นมิได้ตายกันง่ายๆ ครับ ตรงนี้ครับ นั่นแหละครับ ทำให้ อีฟีที่ out of control นะครับได้ ได้จัดการฟินิกซ์ไปอย่างเรียบร้อยและโหดร้ายมากนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าโจชัวตายหรือเปล่าจากตรงนี้ แต่ผมคิดว่าไม่ตาย เนื่องจากที่ผมพูดไปว่าโจชัวเป็นฟินิกซ์เป็นไอคอนที่ regenerate ได้ใช่ไหม ไม่น่าจะตายนะครับ ไม่น่าจะตาย แต่ว่าคนก่อนยังตายได้เลยใช่ปะ ก็เลย ไม่มีใครรู้ว่ารอดหรือไม่รอดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ ไคลฟ์ก็รู้สึกว่า ตัวเองอ่ะแบบ คือไคลฟ์ไม่รู้ด้วยนะว่าตัวเองอ่ะเป็นอีฟีนนะครับ เหมือน มองเห็นภาพจากข้างนอกใช่ไหม แล้วก็ เนื่องจากใช้พลังแทบจะทั้งหมดฆ่าโจชัวไปแล้ว นี่นะครับ น่าจะฆ่านะ มันจะรอดได้ไง ไม่รู้ แต่ไคลฟ์แบบไม่ตาย <laughs> ก็ยังมองเห็นภาพแล้วยังเรียกว่าเป็น murderer อยู่ครับก็เจอไคลฟ์เป็นคนที่รอดคนเดียวได้นะครับ ซึ่งคุณแม่หรือแอนนาเบลล่าเนี่ยบอกว่า ฆ่าทิ้งไปเลย นี่ครับบอกว่า Joshua is my word and now he is gone ก็คือตายแล้วตรงนี้แม่เข้าใจว่าตายแล้วนะครับแต่ว่าแม่เนี่ยแหละครับ เป็นคนทรยศที่เรียก ทหารของจักรพรรดิมานะครับ แล้วก็บอกว่า ให้ฆ่า ทิ้งซะ แต่ว่านึกขึ้นมาได้ว่าคุณพ่อสามีได้เคยบอกไว้ว่าเป็นทหารที่เก่งมากก็เลยจะให้ส่งไปเป็นทาสและไปเป็นทหารระดับล่างครับ demo ของเราจบลงที่ตรงนี้นะครับ นั่นแหละ recap ของเรากันไป ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมจริง เท่านี้นะครับสรุปในเรื่องสำหรับคนไม่ดูจาก2ชั่วโมงเหลือสั้นๆแล้วกัน คือผมไม่ค่อยได้แปลใช่ปะ เนี่ยแหละเรื่องคือเท่านี้นะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่า โจชัวตายหรือเปล่า เราไม่รู้ แต่ว่าให้ผมเดาผมคิดว่าโจชัวไม่ตายด้วยเหตุผลที่ว่า ถ้าไคลฟ์ได้ Phoenix Boon มาจากโจชัวแล้วสุดท้ายแล้วไคลฟ์ยังจะสามารถใช้ พลังของฟีนิกซ์ได้อยู่ ซึ่งก็แปลว่า ไอคอนของฟีนิกซ์ Icon of Phoenix ต้องยังอยู่ใช่ไหม ผมเดาว่าอย่างนั้นนะครับโอเคประมาณนี้นะ นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมเต็ม ผมจะ อัพ แบบยาวๆ อัพไม่ใช่ยาวๆ ผมจะอัพต่อๆกันไปนั่นแหละครับ แต่ว่า วันนี้ผมพรุ่งนี้ผมลางานไปแล้ว คืนนี้เดี๋ยวผมจะเล่นไปหลายๆคลิปเลย แล้วเราก็อาจจะแบ่งเป็นคลิปสั้นๆ คลิปละชั่วโมงถึง2ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัพไปวันละคลิปวันละคลิปละคลิปแล้วกัน แต่เสาร์อาทิตย์ผมพูดเลยผมอดใจไม่ไหว เพราะฉะนั้นผมจะ save แยกไว้ แล้วก็ผมก็จะขอแอบไปเล่นก่อน แล้วเดี๋ยว ผมจะกลับมา cast จาก save ที่ผมเล่นต่อค้างไว้ในคลิปให้ละกันจนจบ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่า ผมจะเล่นไปถึงตรงไหนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง แต่ว่า ถ้าสมมุติว่า phase เสาร์อาทิตย์เป็น phase ทำ side quest หรือฟาร์มอะไรเงี้ย ผมอาจจะ ข้ามไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันอะถ้ามาดูอาจจะเบื่อก็ได้ เพราะว่ามันมีความเป็นกึ่งกึ่ง open world ด้วยใช่ไหม ก็เลยเอาเป็นว่ายังไงก็จะมี story ให้ดูนะครับ ถ้าเป็นช่วงแรกๆเนี่ยเป็น story ที่ผมแบบ ยังเล่นไม่ถึงยังอ่านไม่ทัน ผมอาจจะ แบบแปลได้ตกหล่นบ้างอะไรบ้างก็ ผมจะพยายามให้เต็มที่นะ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ก็อย่าเพิ่งว่ากันแล้วกันนะ ผมจะพยายาม แต่ว่าถ้าเกิดอันไหนที่มันเป็นหลังจากที่ผ่านเสาร์อาทิตย์นี้ไปแล้ว แล้วผมมาอัดซ้ำที่หลังเนี่ย ผมได้ผ่าน story นั้นไปแล้ว ผมอาจจะ แปลได้ง่ายขึ้น คือจริงๆมันไม่ใช่ว่าแปลไม่ออกอ่ะ มันแปลออก แต่ว่ามันไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำได้ทันที แล้วบางทีมันคุยต่อต่อต่อกันเลย มันไม่ใช่เหมือนแบบตอน Final 5ที่แบบ หนึ่งบรรทัดอ่านเสร็จแล้วกดหนึ่งบรรทัดอ่านเสร็จแล้วมันพูดต่อไปเลยไง บางทีมันพูดศัพท์ก็ยากความเมืองก็ยากอะไรอย่างงี้บางที generate มาเป็นคำไทยไม่ทัน ประมาณนั้นแหละฮะโอเค ครึ่งชั่วโมงพอดี นั่นแหละครับสำหรับ recap นะครับ ก็เจอกัน ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับทุกคน